โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ก็มีกับผม LEME oD นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับผมนะ มีอยู่สี่อันนะครับผมนะ มันจะมีอะไรกันบ้าง ก็ไปดูกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวขอผมเช็คอินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเครับของก่อน ก็ไปใส่โค้ดกันเลยนะครับผม ได้จริงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อะไรก็รีบใส่เลยนะครับผมนะ ผมกลัวมันไม่ทันไง เออ โอเค ใส่โค้ดกันเลยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็คือโค้ดแรกกันเลยนะครับผม ก็นี่นะครับ ก็ใช้ไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไปดูโค้ดกันต่อไปกันเลยนะครับผมนะ โอเค และนี่ก็คือรหัสที่สองนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ใส่ผิดนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นโค้ดที่สองนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ผิดไปนะครับ ก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็รีบๆใส่นะครับ ผมยังไม่รู้นะว่าโค้ดจะหมดวันไหนนะครับผม เดี๋ยวผมถ้าใครดูไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเค นี่ครับโค้ดที่สองก็ไปดูโค้ดที่สามกันเลยนะครับผม และนี่ก็คือโค้ดที่สามนะครับผม ก็ใส่ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับ ไม่ชอบบักนะครับ ต้องรีรีเว็บใหม่นะครับผม โอเค นี่ผมก็แบบไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมใส่ให้ดูจริงๆเลยนะครับผม ก็ไปดูอีกรหัสสุดท้ายกันเลยนะครับผม และนี่ก็คือโค้ดสุดท้ายนะครับผม โค้ดสุดท้ายนี่จะเป็นโค้ดของกล่องสกินปืนนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูของในเกมกันเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะ สามโค้ดแรกมันจะเป็นโค้ดของตั๋วสุ่มนะครับผม ตั๋วสุ่มสีฟ้านะครับผม ตั๋วสุ่มไดมอนด์รอยัลนี่นะครับ ตอนแรกผมมีอยู่ มันจะให้โค้ดละสามอันนะครับ ใส่ไปสามโค้ดก็ประมาณเก้าอันนะครับผม เก้าอันก็แปลว่า แต่ก่อนผมมีอยู่หกตัวนะครับผม โอเค ถ้าอีกโค้ดหนึ่งมันน่าจะเข้าไปในตัวเราเลยนะครับผม เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ โค้ดตัวสุดท้าย จะได้เป็นสามกล่องนะครับ โค้ดละสามอันนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมรีบไปใส่กันล่ะ ไปละ